คลิปนี้นะคะ NiKy MineWer จะมาพาเพื่อนๆไปทานข้าวแกง สิบ บาท นี่ถ้วยละ สิบ บาท ถึงแล้วร้านข้าวแกง สิบ บาท ตึกนี้เลยนะฮะ อาคารไทยภักดี ตึกสีน้ำตาลนี่เลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารกัน แกงเขาทำหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ signature เขาแกงส้ม แล้วเขาก็มาใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะฮะ ถ้วยละ สิบ บาท สิบ บาท แล้วก็หยิบไปได้เลยนะ ใครชอบอะไรแล้วก็มีผัดผักหลายอย่าง
อันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้
อันนี้หยวกกล้วยใส่ไก่จ้ะ
หยวกกล้วยใส่ไก่อันนี้จ้ะเอาหยวกกล้วยใส่ไก่ ผัดผัก ผัดผัก
ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว
เดี๋ยวแค่นี้เหรอ ตั้งตอนเช้าใช่ไหม
ถ้าประมาณสิบโมงอ่ะของเต็ม
ตอนสิบโมงของจะเยอะ อ๋อ มีน้ำพริกกะปิ อันนี้ก็คือแกงนั้นแน่เลย
ผัดผักบุ้งผัดพริกแกง
อ๋อจ้ะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ
ได้แกงแล้วเรามาตักข้าวกัน นี่ข้าวเป็นกระติกเลยนะฮะ เป็นข้าวหอมมะลิด้วย
มาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวแกงสิบบาทนี่ กับข้าวที่เราเอามาก็จะมีผัดบวบใส่ไข่ ผัดผัก อันนี้แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ ผัดเห็ด แล้วก็ผัดผักบุ้งพริกแกงนะคะ ข้าวนี่ตักได้เติมได้ไม่อั้น กับข้าวนี่ก็ถ้วยละสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาทได้กินหลายอย่างมากเลยนะ มาลองมาชิมกันนะ เราขอชิมแกงก่อน แกง รสชาติจะเป็นยังไง แกงนี่แบบเครื่องแกงเขามันดีนะ อืมอุ้ยอร่อย เครื่องแกงดี แล้วก็เราจะกลัวว่าแกงเนี่ยมันจะหวานหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบเผ็ดมัน อ่ะกินกับข้าว ข้าวลองชิมดูนะ อืม อืม อยู่ที่เมืองนนท์นะฮะ อยู่ที่ถนนประชาราษฎร์ซอยสี่ทับหนึ่ง เออ หรือตึกไทยภักดี ของคุณหมอวรงค์นะคะ เขาทำเพื่อช่วยเหลือประชาชนในยามเศรษฐกิจแบบนี้นะไอ้ผัดเห็ด ผัดเห็ด